รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
N B A New Podcast.
สวัสดีครับผมพบรายการ เอ็น บี เอ New Podcast อี พี ที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับผม หลังจากห่างหายหน้าหายตากันไปประมาณ หก เดือนเลยนะฮะ เนื่องจากติดธุระครับ แล้วก็ไม่ได้มีเวลามาอัดเลยทีเดียว แทเลน ฮอตตันทักเกอร์ครับ ที่ทำการผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บที่เส้นเอ็นบริเวณนิ้วโป้งขวาครับ ทีมแพทย์ก็ประเมินว่าต้องพักรักษาตัวประมาณ สี่ สัปดาห์และทำการประเมินอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกรายหนึ่งเนี่ย ก็จะเป็นเวล อีลิงตันครับ ที่มีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาหลังเกรดหนึ่งนะครับ ถือว่าอาการยังไม่รุนแรงครับ แล้วก็ต้องพักประมาณ หนึ่ง สัปดาห์เลย แต่ก็ยังไม่แน่ใจครับว่าจะลงทันเปิดสนามในช่วง regular season หรือไม่ข่าวช็อกวงการ เอ็น บี เอ นะครับ อดีตผู้เล่นในลีก เอ็น บี เอ ครับ ประมาณ สิบแปด คนถูกจับกุมในข้อหาเจตนาโกงกองทุนสวัสดิการของ เอ็น บี เอ ซึ่งมีการสอบสวนและติดตามมาสักพักใหญ่ ก่อนที่จะรวบรวมรวดเดี่ยวเลยทีเดียว ผู้เล่นหลายหลายคนเนี่ยใน สิบแปด คนมีเงินเยอะนะครับ ในอดีตเนี่ยอย่างคนถูกจับกุมในข้อหาเจตนาโกงกองทุนสวัสดิการของ เอ็น บี เอ ซึ่งมีการสอบสวนและติดตามมาสักพักใหญ่ ก่อนที่จะรวบรวมรวดเดี่ยวเลยทีเดียว ผู้เล่นหลายหลายคนเนี่ยใน สิบแปด คนมีเงินเยอะนะครับ ในอดีตเนี่ยอย่างเชนนบราวน์หรือโทนี่ออเรนเนี่ย พวกเนี้ยถ้าไม่ไปเละเทะในยาเสพติดหรือการพนันเนี่ย หรือถูกฟ้องหย่าเนี่ย ก็ยังไงก็สบายทั้งชาติเลยครับ มาดูรายชื่อดีกว่าว่ามีใครกันบ้างครับ มิลพาลาซิโอครับ ซาบัสเตียนเทลแฟร์ครับ แอนโทนีไรท์ครับ ดาริสไมล์ รูเบนแพตเตอร์สัน เอ็ดดี้โรบินสันครับ เกรกโกรีสมิธ เกรนเดวิด หรือบิ๊กเบบี้นะ จามิโอ มูน เทอเรนซ์ วิลเลียม อลัน เอนเดอร์สัน โทนี่ ออเรน เชนนบราวน์ วิลเลียม ไบนัม เมลวิน เอลี่ คริสโตเฟอร์ ดักลาส โรเบิร์ต และโทนี่ วอร์เรนครับ นี่แหละครับ สิบแปด รายชื่อที่ถูกจับนะครับ มาดูข่าวของทางด้านเบนซิมอนครับ เป็นผู้เล่นที่ค่อนข้างทำความวุ่นวายกับทีมซิกเซอร์เลยทีเดียว ซิกเซอร์ก็ประกาศแล้วครับจะไม่ให้เงินกับเบนซิมอนครับ ทีมฟิลาเดลเฟียเซเว่นซิกเซอร์ครับก็ประกาศไม่ให้เงินกับเบนซิมอนเป็นงวดที่สอง สัญญาปีนี้เนี่ยจำนวน แปดจุดสองห้า ล้านเหรียญสหรัฐจากที่ซิมอนเนี่ยไม่ยอมเข้าร่วมกิจกรรมในทีมตอนนี้ และตัวซิมอนเองต้องได้รับค่าเหนื่อยเนี่ยรวมราวๆ สามสิบ ล้านเหรียญในซีซั่นนี้ โดยเขาได้ไปแล้วงวดแรกในช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย และถ้าเขายังทำตัวแบบนี้อีกทีมก็จะมีสิทธิ์จะไม่ให้เงินเขาเป็นสองงวดต่อไปก็ได้นะครับ แล้วข่าวถัดมาซิมอนเนี่ยประกาศขายบ้านแล้วนะครับ เบนซิมอนครับผู้เล่นทีมฟิลาเดลเฟียเซเว่นซิกเซอร์ได้ประกาศขายอพาร์ตเมนต์ครับที่อยู่ในเมืองฟิลาเดลเฟียด้วยมูลค่า สาม จุดหนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐ ก็ได้การแสดงว่าตัวเบนซิมอนเนี่ยไม่ต้องการอยู่กับทีมซิกเซอร์เต็มทนแล้วนะครับ ก็อีกข่าวหนึ่งครับซิมอนเนี่ยกลับมาที่ฟิลาเดลเฟียครับ มีรายงานว่าเบนซิมอนได้เดินทางมาที่เมืองฟิลาเดลเฟียเพื่อรายงานตัวรวมถึงเข้ารับการตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่สนามของฟิลาเดลเฟียเซเว่นซิกเซอร์ โดยมีข่าวว่าผู้บริหารของทีมไม่ทราบว่าซิมอนเนี่ยจะบินมาเมืองฟิลาเดลเฟียในวันนี้ หลังจากที่ติดต่อกับลิสพอลเป็นเอเจนต์ของเขาเพียงคนเดียวที่ตลอดเวลาที่ผ่านมา เมเยอร์เลโอนาร์ดจะรู้สึกดีมากถ้าได้รับโอกาสจากฮีทอีกครั้ง ปัจจุบันเนี่ยเลโอนาร์ดเนี่ยยังเป็นคนว่างงานอยู่หลังถูกทีมไมอามี่ฮีทเนี่ยทำการเทรดไปทีมโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์และปล่อยทิ้งช่วงต้นปีที่ผ่านมาจากการที่เขาหลุดสบถคำดูถูกผู้หญิงชาวยิวระหว่าง cast เกมผ่านช่องทวิตของตัวเขา ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเลโอนาร์ดเนี่ยพยายามแก้ตัวด้วยการช่วยเหลือสังคมชาวยิวในสหรัฐอเมริการะหวังว่าจะเป็นที่ยอมรับและได้รับการกลับเข้าสู่วงการ เอ็น บี เอ ครั้ง มีการคาดการณ์ว่าเลโอนาร์ดเนี่ยน่าจะเป็นผู้เล่นไร้สังกัดในซีซั่นหน้า และต้องรอดูว่าเขาเนี่ยจะตัดสินใจอย่างไง จะย้ายไปเล่นในต่างแดน โดยเฉพาะในจีนหรือจะรอโอกาสจาก เอ็น บี เอ ต่อไป มาดูทางด้านผู้เล่นครับติดเชื้อโควิด สิบเก้า ครับ ออฮอฟอร์ดครับติดโควิด สิบเก้า ออฮอฟอร์ดครับผู้เล่นทีมบอสตันเซลติกครับได้ไปทดสอบโควิด สิบเก้า ผลออกมาเป็น positive ครับหรือเป็นบวกทำให้เขาเนี่ยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นที่เรียบร้อยทำให้ต้องกักตัวอยู่ในตอนนี้ และอีกรายหนึ่งครับของผู้เล่นทีมบอสตันเซลติกครับอย่างเจเรนบราวน์ก็ได้ไปทดสอบโควิด สิบเก้า ผลออกมาเป็นบวกเช่นกันแสดงว่าติดโควิดแล้วก็ทำให้ต้องกักตัวเป็นที่เรียบร้อยอีกคนหนึ่งครับกาซอได้ประกาศ retire เรียบร้อย พอกาซออดีตผู้เล่นทีมลอสแอนเจลิสเลเกอร์ได้ประกาศ retire อย่างเป็นทางการ และมีข่าวว่าเขาอาจจะได้รับการ retire เสื้อหมายเลข สิบหก นะครับ น้าโคบี้ไบรอันเคยกล่าวว่าผมต้องการให้ retire เสื้อหมายเลข สิบหก ของพอกาซอใกล้กับหมายเลข ยี่สิบสี่ ถ้าหากไม่มีพอทีมก็จะไม่ได้แชมป์ เอ็น บี เอ ถึง สอง สมัยนะครับ The Black Mamba เผยแพร่ผ่าน Netflix ปีหน้า สื่อค่ายดังประกัน อี เอส พี เอ็น จับมือกับ Netflix ทำสารคดีนักบาสระดับตำนานของทีม Los Angeles Lakers อย่างโคบี้ไบรอันชื่อเรื่องว่า The Black Mamba ซึ่งจะเผยแพร่ผ่าน Netflix ในเดือนสิงหาคมปีหน้านะครับ แฟนคลับ Black Mamba ห้ามพลาดเลยเด็ดขาดนะครับ ก็ข่าว เอ็น บี เอ New Podcast อี พี ที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ถ้าหากชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ เอ็น บี เอ Thailand Sport ด้วยนะครับ สวัสดีครับ